สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแก้ปัญหา ซิปกระเป๋าเป้เราแตกนะครับ นะครับก็จะแตกแบบนี้นะครับ ถ้าเรา เอาทิ้งก็เสียดายนะครับ เพราะเป็นกระเป๋าใหม่ๆครับ หรือ เอาไปจ้างช่างนะครับ ก็จะเปลืองตังค์ครับ ไม่ต้องไปจ้างนะครับ เพราะว่า เราแก้ปัญหาได้ ก็จะเห็นว่าซิปเราแตกนะครับ ก็จะแตกทั้ง สองอันเลยครับ เพราะว่าซิปเขาลักษณะกระเป๋าเขาจะ รูดนะครับ รูดขึ้นมาแบบนี้ครับ รูดเข้ามาหากันแบบนี้นะครับ ก็จะแตกทั้ง สองซิปเลยนะครับ หรือสองอันนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เรา มีครีมหนึ่งอันนะครับ นะครับ แล้วก็ทำการ นี่ครับ ก็ใช้ครีมนะครับ บีบลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องบีบแรงมากนะครับ ครับบีบเพื่อให้เขา แนบชิดกันนะครับ ที่ซิปแตกเพราะว่า ตรงตัวนี้ครับเขาง้างออกนะครับ เราใช้งาน หนักนะครับ ครับหลังจากที่เราทำแล้วเราลองมาทดลองดูนะครับ นี่นะครับซิปเรานะครับ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ แตกนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการแก้ไขแล้วก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับ โดยไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ นะครับ อันนี้ก็ไม่แตกแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเป็นกระเป๋าดำนะครับ นะครับ เราไม่ต้องไปบีบแรงนะครับ เพราะบีบแรงแล้ว จากที่เราจะแก้ไขก็เลยยิ่งหนักไปใหญ่นะครับ ค่อยๆบีบนะครับ แล้วก็ทดลอง รูดซิปดูนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ เราไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ